ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือฉันเป็นคนตรงต่อเวลา
อ๋อ
ใช่
เลือกความ positive
บวกมากบวกบวกบวก
บวกมากๆฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
ไม่มีคำที่เป็นพวกจะหรือเป็นอนาคต future tense ไม่เอาเลย
หรือความไม่แน่ใจอะไรทั้งสิ้นไม่มี
นะคะต้องเป็นเดี๋ยวนี้
โอ้โห เต็มอิ่มมากๆนะคะ เรียกว่าประเด็นสุดท้ายปิดท้ายของเราเนี่ยนะคะ น่าจะช่วยให้คุณสาวๆเนี่ยที่มีปมในใจแล้วอยากจะก้าวข้ามไปเนี่ย สามารถนำเอาแบบฝึกหัดดีๆของครูเงาะนะคะ ไปปฏิบัติตามได้เลยค่ะ
จริงค่ะ เพราะถ้าเราสามารถสั่งการสมองได้เนี่ยว่าอะไรควรจำอะไรไม่ควรจำชีวิตเราน่าจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลย
จริง
วันนี้นะคะเรียกว่าเต็มอิ่มมากๆได้ความรู้ทั้งเรื่องของเด็กแล้วก็เรื่องของผู้หญิงค่ะ
แหมครบทุกสาระประโยชน์นะคะ ที่พวกเราสาวพริ้งนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเลยค่ะ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ จากเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ และขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากซินดาเครื่องประดับจากก้าวอิสระค่ะ
แล้วกลับมาพบกับพวกเรา5สาวพริ้งที่จะมาเสิร์ฟสาระและสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับผู้หญิงทุกคน
แล้วมาพริ้งไปด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ